สวัสดีครับพบกับสุรุกาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ว้ายซื้อกองกลางก่อนตัวกองกลางตัวรับนั่นกองกลาง box to box นั่นบักอูกาเตมันบ่ไหว บักกาซิเมโรมันก็เท่าโอ้ยอย่าสิไปเอาหลายศูนย์หนานะคำสั่งประกาศสิทธิ์ปีศาจแดงห้ามซื้อกองหน้าจนกว่าจะได้มิดฟิลด์ตัวใหม่หายนะสุญญากาศคาซิเมโรรออยู่ตามการข่าวลือเสริมทัพที่โหมกระหน่ำในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับทั้งชื่อกองหน้าดาวดังอย่างเบนจามินเจสโกหรือเอนริกแต่แมนยูเองก็กำลังเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าสะพรึงกลัว บทวิเคราะห์ชี้ชัดว่าบอร์ดบริหารควรถูกสั่งแบนการซื้อกองหน้าโดยเด็ดขาดจนกว่าจะอุดรูโหว่ขนาดใหญ่ในแผงกองกลางที่พร้อมฉุดทีมพลันคลืนได้ทุกเมื่อ ภัยคุกคามจากสุญญากาศคาซิเมโรเป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับที่กองกลางในวัย 33 ปีคาซิเมโร ซึ่งเคยถูกกาชื่อทิ้งกลับกลายเป็นหัวใจสำคัญที่ขาดไปไม่ได้ ของทีมอีกครั้งผลงานทั้งหมดที่รูเบน อโมริมสร้างมาอาจพังครืนลงได้ด้วยการบาดเจ็บเพียงครั้งเดียวเพราะแมนยูจะแย่ลงอย่างน่าตกใจเมื่อไม่มีเขาปัญหาคืออโมริมไม่มีตัวตายตัวแทนที่มีคุณภาพแม้แต่คนเดียวมานูเอล อูกาเตดูเหมือนจะยังไม่เข้าใจคำสั่งของผู้จัดการทีม คาบี้เมนูเองดาวรุ่งที่เปี่ยมพรสวรรค์ก็ถูกมองข้ามในบทบาทมิดฟิลด์คู่กลาง บทสรุปคือแมนยูยังไม่มีแผนสำรองสำหรับคาซิมิโร่เลยแม้แต่น้อย คำถามถึงบอร์ดทำไมไม่ซื้อเมื่อซัมเมอร์ ในเมื่อจุดบกพร่องชี้ชัดมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์และตลาดเดือนมกราคมกำลังจะเปิดในอีกไม่ถึง 50 วันคำถามจึงพุ่งเป้าไปยังแผนการสรรหานักเตะของสโมสรทันที ความจริงที่น่ากลัวคือ แผนกสรรหาของแมนยูมักจะระบุเป้าหมายที่ดีที่สุดเช่นวอลตัน กาลาเกอร์แต่สุดท้ายก็ติดปัญหาวลีเดิมๆคือแพงเกินไปและไม่สามารถปิดดีลได้ในเดือนมกราคม เดิมพันที่แพงเกินไปต้องยอมซื้อตัวขัดตาทัพแมนยูไม่ควรยิงเกินกว่าจะยอมรับว่าเขาต้องการตัวขัดตาทัพเพราะสัญญาของคาซิมิโร่จะหมดลงในช่วงสัปดาห์หน้าและพวกเขาจำเป็นจะต้องมีมิดฟิลด์เพิ่มถึง2คนอยู่แล้ว การรอจนจบฤดูกาลเพื่อเป้าหมายหลักคนต่อไปคือการพนันที่แพงเกินกว่าจะจ่ายไหวดังนั้นจนกว่าปัญหากองกลางจะถูกแก้ไขอย่างเร่งด่วนการเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่ในตอนนี้จึงเป็นการซ้ำเติมความล้มเหลวในการจัดลำดับความสำคัญของทีมโดยแท้ พวกเขาต้องซื้อกองกลางทันทีไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะฮะ มันแมนความเขาอยู่ครับอย่าสิไปหาซื้อหลายกองหน้าเอากองกลางซะก่อนนั่นโอ้ยบักอูกระเตนบ่ไหว ตัวแทนคาซิเมโร่เหนือกว่าบาเลบา วอตันสอบผ่านบททดสอบแรกตอบนิ่งเฉียบขาด หลังถูกล็อกเป้าเข้าแผน50ล้านปอนด์แมนยูยุคใหม่ โอ้ย50ล้านปอนด์มันบ่แพงดอกพี่น้องเอ้ยกูเอาที่ซื้อซะ ซื้อวอตันนี่50ล้านปอนด์บ่แพงขนหูดากกูบ่ล่วงดอกพี่น้องอีหลีซะกูแถมให้อีก2เส้นนี่เอาอินีออสและลูเบนอมริมเดินหน้าสร้างแมนยูยุคใหม่อย่างเงียบๆโดยมีชื่อของอดัมวอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งเป็นเป้าหมายหลักในปี 2026 แต่เหนือสิ่งอื่นใดคำตอบล่าสุดของดาวเตะรายนี้ต่อข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขามีคาแรคเตอร์ที่สมบูรณ์แบบซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเหนือกว่าคาร์ลอส บาเลบาคู่แข่งร่วมลีกในการรับมือกับแรงกดดันอันมหาศาล บททดสอบแรกคำตอบ50ล้านปอนด์ท่ามกลางกระแสข่าวที่โหมกระหน่ำว่าแมนยูพร้อมทุ่มเงินกว่า50ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอดัมวอร์ตันเข้าสู่กลยุทธ์ซื้อดาวดังที่พิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว แต่เมื่อถูกเจาะไมค์ถามถึงข่าวเชื่อมโยงกับยักษ์ใหญ่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดดาวเตะในวัย20ปีกลับตอบกลับอย่างสุขุมนุ่มลึกและเฉียบขาดชนิดที่ทำเอารูเบน อมริมต้องพึงพอใจ ผมรู้ว่าใครเป็นคนเชื่อมโยงเรื่องนี้ แมนยูหรือทีมใหญ่พวกนี้พวกเขาเชื่อมโยงกับผู้เล่น 10-20 คนอยู่แล้วดังนั้นถ้าผมเป็นหนึ่งใน 20 คนนั้นมันก็ไม่ได้มีความหมายมากนักสำหรับผม นี่คือการตอกย้ำถึงความนิ่งที่ไม่หวั่นไหวต่อแรงดึงดูดจากสโมสรใหญ่ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่แมนยูยุคใหม่ต้องการอย่างยิ่งยวด ธงแดงจากบาเลบาบทเรียนราคาแพงความนิ่งของวอร์ตันถูกยกมาเปรียบเทียบกับสถานการณ์ของคาร์ลอส บาเลบา ที่เคยถูกจับตามองเช่นกันแต่กลับแสดงธงแดง ตัวใหญ่ให้อินออสได้เห็นอย่างชัดเจน กุนซือไบรตันยอมรับว่าบาเลบาได้รับผลกระทบอย่างหนักจากข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูจนฟอร์มการเล่นดิ่งลงเหว การไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อออดิชั่น ก็ลงเอยด้วยการเล่นที่น่าผิดหวังจนถูกเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลัง นี่ก็พิสูจน์ว่าบาเลบาไม่สามารถรับมือกับแรงกดดันได้ ของการเป็นเป้าหมายจากสโมสรระดับโลกได้เลย บทสรุปอดัมวอร์ตันได้พิสูจน์แล้วว่าเขามีคาแรคเตอร์ที่สมบูรณ์แบบก้าวข้ามความกดดันนี้ไปได้อย่างสง่างามทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายอันดับที่1ที่ตรงตามกฎใหม่ของแมนยูที่ความสำคัญกับสภาพจิตใจและทัศนคติของนักเตะที่เป็นอันดับแรกก่อนจะทุ่มเงินก้อนโตซื้อนะฮะ เอาผู้นี้ละมึงเสือกูนี่ของแท้ครับกูออกเงินซอย20 บาท โค้ชยอมรับผิดไปแล้วแฉเองดอกูแมนยูสุดเสียดายที่เคยดรอปลั่นร่างกายเหนือกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว โอกาสทองมาถึงแล้วนะครับเมื่อแพทริกดอร์กูแบ็กซ้ายดาวรุ่งพุ่งแรงจากค่ายปีศาจแดงแมนยูเตรียมสวมบทบาทตัวจริงให้กับนามทีมชาติเดนมาร์กในศึกคัดบอลโลกสัปดาห์นี้หลังคู่แข่งคนสำคัญพลาดลงสนามแต่ที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือกุนซือทีมชาติไบรอัน ไรเมอร์ออกมายอมรับผิดด้วยตนเองว่า เคยให้โอกาสดอกูน้อยเกินไปพร้อมเผยจุดแข็งที่เหนือกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วของดาวเตะรายนี้ ผู้จัดการทีมยอมรับพลาดเองปิดทางสู่ตัวจริง แม้จะต้องต่อสู้กับโยอาคิมเมดเล่แบ็กซ้ายตัวหลักมาโดยตลอดแต่เมื่อสถานการณ์บังคับให้เมดเล่ต้องหายไป ไรเมอร์ก็ไม่ลังเลที่จะส่งดอกูลงสนามพร้อมกับคำสารภาพที่น่าตกใจถึงคิวของแพทริกแล้วเขาเป็นนักเตะที่สมควรได้รับเวลาลงเล่นมากกว่าที่ผมเคยให้ไป โดยดูจากความสำเร็จของเขาแล้วเขาควรจะได้ลงเล่นมากกว่านี้ คำพูดนี้ถือเป็นการรับประกันจากโค้ชว่าดอกูไม่ได้ลงเล่นเพียงเพราะเป็นตัวเลือกสุดท้ายแต่เป็นเพราะเขามีความสำเร็จและคุณภาพที่แท้จริง จุดไร้ข้อกังขาร่างกายเหนือกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วในขณะที่หลายคนอาจตั้งคำถามเรื่องประสบการณ์แต่ไรเมอร์ไม่เคยสงสัยในศักยภาพเฉพาะตัวของดอกูโดยเฉพาะจุดแข็งทางด้านร่างกายที่เขายกย่องว่าอยู่ในระดับสูงสุด และเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในเกมระดับโลก ไม่มีข้อสงสัยใดๆในคุณภาพของแพทริกเขาทั้งเร็วและดุดันร่างกายเขาไม่สามารถดีไปกว่านี้ได้อีกแล้วเขามีครบทุกองค์ประกอบ นี่คือคำชมที่เปรียบเสมือนการประทับตาว่าดอกูคือสุดยอดนักกีฬาโดยธรรมชาติที่พร้อมระเบิดฟอร์มได้ทุกเมื่อ โอกาสชี้ชะตาและคำเตือนเรื่องแทคติกแมนยูอย่างไรก็ตามสิ่งที่ดอกูยังขาดก็คือการพิสูจน์ตัวเองในสถานการณ์ที่ยากลำบากในเกมตัดสิน ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้อง สร้างความเชื่อมั่นในนัดใหญ่นัดนี้ให้ได้ พร้อมกันนี้เรเมอร์ยังเตือนดาวรุ่งรายนี้ให้เร่งปรับตัวหลังแทคติกของลูเบนริมกุนซือคนใหม่ของแมนยูนั้นแตกต่างจากสไตล์การเล่นของทีมชาติเดนมาร์กอย่างสิ้นเชิง นี่คือโอกาสทองที่ดอกูต้องคว้าไว้เขาจะต้องใช้ฟอร์มอันร้อนแรงสร้างความประทับใจให้กับผู้จัดการทีมชาติ เกิดความลังเลใจในการเลือกตัวจริงไปอีกนานเท่านานและ ยึดตำแหน่งตัวจริงแบ็กซ้ายทีมชาติให้ได้แบบถาวร ดีลแห่งปีแม้แต่กองหน้ายังสู้ไม่ได้ตำนานผีแดงคลั่งเลมเมนมือกาวผู้กอบกู้วิกฤต สิ้นสุดยุควิกฤตประตูผี ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ค้นพบฮีโร่คนใหม่ที่ก้าวขึ้นมาอย่างไม่คาดฝันเซเนเลเมนในด่านดาวรุ่งที่เพิ่งประเดิมสนามได้สร้างความแตกต่างจนทำให้พอล พาร์เกอร์ ตำนานสโมสรต้องออกโรงประกาศก้องว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่สร้างความแตกต่างได้ยิ่งใหญ่ที่สุดเหนือกว่าผู้เล่นเกมรุกทุกคนที่ย้ายเข้ามาในฤดูกาลนี้ ผู้บัญชาการที่ดีกว่าทุกเดียว ขณะที่องเดโอนาน่าถูกปล่อยยืมตัวและเอาตายบาเยนดีถูกมองว่าไม่พร้อมทำให้ตำแหน่งมือหนึ่งคือจุดอ่อนที่สุดของเทียมแต่การก้าวขึ้นมาของเลเมน ในวัยเพียง 22 ปีได้เปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นลมหายใจแห่งความสดชื่น บ่มีตดนะครับบักโอนาน่ากับบักบายินดีบ่ได้ตดแต่ก็เลยสดชื่น พอล วอลเกอร์อดีตกองหลัง 2 แชมป์สมัยซ้อนนะครับได้ตอกย้ำความรู้สึกของแฟนผีที่เคยตะโกนเรียกชื่อปีเตอร์ชไมเคิลเพื่อขอบคุณฟอร์มของเขาโดยชี้ชัดว่าเขาสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลอาจจะใหญ่กว่าผู้เล่นแนวรุกที่เซ็นสัญญาเข้ามาด้วยซ้ำ เพราะทันทีที่บอลถูกโยนเข้ามาในกรอบเขตโทษคุณจะได้เห็นใครบางคนที่มีอำนาจบัญชาการอย่างแท้จริง นี่คือสิ่งที่แนวรับแมนยูโหยหามานานการแสดงออกถึงความมั่นใจและการบัญชาการพื้นที่ของเลมเมนคือกุญแจสำคัญและสถิติไร้พ่าย5นัดติดต่อกันตั้งแต่ลงเฝ้าเสาคือเครื่องยืนยันความขลังอย่างชัดเจน บทเรียนจากตำนานให้เวลากับเพชรเม็ดงามแม้จะมีฟอร์มการเล่นที่เข้าตาจนทำให้พอล สโคลที่เคยแสดงความไม่มั่นใจในช่วงแรกต้องคิดผิดแต่พาร์เกอร์ก็ได้ย้ำเตือนอย่างมีเหตุผลว่าสุดท้ายแล้วเขาอายุแค่ 22 ปีเท่านั้นเขาย่อมต้องทำผิดพลาดไปบ้างตามวัยแต่เรารู้ดีว่าผู้รักษาประตูจะเติบโตและพัฒนาได้เมื่อมีโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง นี่คือการเริ่มต้นที่น่าตื่นเต้นที่สุดแฟนผีพร้อมแล้วที่จะเฝ้าดูผู้รักษาประตูแห่งอนาคต คนนี้ก้าวขึ้นไปเป็นตำนานคนต่อไป สื่อถืออีหลีครับกูขอโทษนำอันก่อนนั้นกูด่าเช็ดเลยครับบอกว่าซื้อมาย่างบักเล่มเม่นครับตอนนี้มึงไปสู่ตัวเองแล้วน้องลาเอ้ยกูเอาใจซอยมึงเด้อถือเลขบ่คือถือตีน นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะฮะซึ่งเป็นรอบแรงของที่ 13 พฤศจิกายน